สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพในวันนี้นะครับเราจะได้พูดคุยกันถึงอาการของโรค2ออาการด้วยกันนะครับที่คุณผู้ชมอาจจะเข้าใจว่ามันมีอาการคล้ายๆกันจนบางท่านมีความเข้าใจผิดว่ามันคือโรคเดียวกันนั่นก็คือโรคกระเพาะอาหาร กับโรคกรดไหลย,ย้อนนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งที่เราได้เรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรอําไพปั้นทองนะครับมานั่งคุยกันตรงนี้ก็เพื่อจะเป็นความรู้ให้กับผู้ชมครับมีปัญหาเรื่องของกระเพาะเป็นโรคกระเพาะเรือรลังเนื่องจากหน้าที่การงานเป็นเจ้าหน้าที่แนะนําผลิตภัณฑ์ค่ะคือเกศทําตรงนี้มา18ปีแล้วก็เป็นเลื้อรลังอย่างนี้มาตลอดมาเป็นหนักเมื่อ2ปีที่แล้วขนาดไหนครับคือ2ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ๆก็จุกหน้าอกหายใจไม่ออกครับ หายใจไม่ออกแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะบางทีเราเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าเป็นหนักมากไปยืนไม่ได้ค่ะมือไม้เหงือ่อนี่แบบเหงื่อไหลเลยใจสัน่นใจสั่นด้วยแล้วเหมือนใจสั่อเหงื่อแตกเลยว<ช>่ารู้เลยเวล<อ>านคนสัาดใจตายมันคงเป็นแบบนี้นะเพราะมันหายใจไม่ออกเลยสัตละลูกน้องก็พาไปส่งโรงพยาบาลตำรวจใกล้ๆกับที่ทำงานเข้าโรงพยาบาลใช่ค่ะคือจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นโรคกระเพาะ แต่ว่าเราไปหาหมอทุกครั้งหมอก็จะบอกว่าคุณต้องทานอาหารอ่อนๆนะคุณต้องทานข้าวให้เป็นเวลานะซึ่งมันทําไม่ได้อยู่แล้วคือถ้าทําได้เราก็ต้องลาออกจากงานเท่านั้นหมอเขาก็เช็คเขาก็บอกว่าเป็นกระเพาะเรื้อรังนะแล้วก็มีแผลในกระเพาะทะลุใช่ทะ,ทะลุเลยเออแล้วเขาก็จัดยามาให้เหมือนเดิมยาลดกรดมั่งยาช่วยย่อยมั่งเหมือนเดิมนะคะก็คือมันก็อาการก็กลับมาปุ๊บเราทานยาก็ดีขึ้นนิดนึงครับ แล้วก็เราเป็นคนที่ทานอาหารรสจัดอยู่แล้วแต่มันมีบางช่วงบางทีที่เราเป็นหนักบางทีเราถึงเวลาทานข้าวแล้วเราไม่ได้ทานอย่างเงี้ยพอเราทานลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะแสบท้องมากแสบเหมือนเวลาเรามีแผลเราพิกไปเลยอะคะ่ะคลทรมานมากแล้วก็มันจะป Ł วดสันหลังมากป Ł วดปุ๊บเราจะทําอะไรไม่ได้เลยต้องนั่งอย่างเดียวหรือไม่ก็ต้องเข้าห้องนวดหน้าแล้วก็นอนบนเตียงเอาผ้ามาพันแล้วก็นอนคว่ำไปรู้จักกับบินได้ยังไง ก็มีเพื่อนมาแนะนําค่ะอพอเราลองกินไปเออม,มันมหัศจรรย์จริงๆเก็บกินไปประมาณสองอาทิตย์รประมาณสิบห้าวันเอ๊ะทำไมอาการเรามันดีขึ้นทั้งๆท,ที่พฤติกรรมการกินเราก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วทําไมเราถึงไม่ไม่แสบท้องไม่ทรมานเหมือนเดิม,มแต่ถามว่าท้องยังอืดบ้างก็มีนิดหน่อยครับ แต่ว่าอาการต่างๆไม่มีเลยก็ยังเหมือนพฤติกรรมเหมือนเดิมใช่พฤติกรรมเราเหมือนเดิมทานทุกอย่างเหมือนเดิมชาบะแครปขนมปังใช่ค่ะเที่ยงข้าวหมูข้าวเหนียวหมูปิ้งใช่ค่ะตกเย็นก็ไม่ทานอีกใช่ค่ะสวัสดีครับอาจารย์สว eh ัสดีค่ะก่อนอื่นเราเราคุยกันถึงสองโรคนี้ก่อนโรคกระเพาะเนี่ยก็ทําความเข้าใจกันได้ไม่ยากค่ะอาจจะเป็นโรคมาแต anyway, ่ไหนแต่ไรละนะครับแต่โรคใหม่ล่าสุดน่าจะเป็นโรคกรดกรดไหลย้อนค่ะซึ่งมันจะมีอาการอะไรบ้างครับอาจารย์ ต้องบอกว่ามันเป็นความเหมือนที่แตกต่างครับคืออาการบางอย่างเนี่ยมันจะเหมือนกันเช่นมีการปวดแสบบริเวณลิ้นปีก็ปวดท้องแน่นท้องแน่นท้องแล้วก็จุกเสียดอะไรเงี้ยนะคะมีเหมือนกับเหมือนอาหารไม่ย่อยแล้วมีแก๊สอยู่ในกระเพาะเยอะอะไรเงี้ยอันนี้เป็นอาการทั่วๆไปที่เราพบบแต่ว่าถ้าเป็นกรดไหลย้อนเนี่ย มันจะมีอาการที่แตกต่างออกไปเล็กน้อยอก็คือว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยจะเจ็บบริเวณลิ้นปี่เจ็บเลยค่ะเจ็บบริเวณลิ้นปี่เหมือนกับเป็นโรคหัวใจบางคนคิดว่าอาจจะเป็นโรคหัวใจแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะมันขึ้นมาสูงหน่อยแล้วก็มันจะมีแบบเจ็บคอเหมือนจะไอ,อะมันเจ็บคอแล้วก็เหมือนกลืนอะไรไม่ค่อยลงเหมือนมีก้อนติดที่คอผมเคยเป็นคือมันจะเหมือนกับ ะ <Yeah. S 2> อันนั้นแปล<ร>ว่ามันออกนอกหลอดอาหารน่ะ oh. คือมันมีสองอย่างนะคะถ้าถ้ายัางอยู่ในหลอดอาหาร,รก็คือเจ็บคอเหมือนมีก้อนติดคอนะคะแล้วก็ถ้ามันออกนอกหลอดอาหารเพราะว่ามันจะติดต่อกับหลอดลมด้วยมันไปที่กล่องเสียงก็ทําให้เสียงแหบแล้วก็ไอเรื้อรัง นั่นแหละครับที่แล้วก็โดยปกติเนี่ยถ้าเป็นกรดไหลย้อนเราจะรู้สึกเปรี้ยวหรือขมในปากเพราะว่ากรดมันไหลขึ้นมาใช่ไหมคะหรือบางทีมีน้ำดีขึ้นมาด้วยเวลาเรอหรือเวลาจะรู้สึกเปรี้ยวหรือขมในปากด้วยอันนี้ก็จะเป็นกรดไหลย้อนค่ะค่านนี้โรคระาะพอสัานิฐานได้ว่าอาจจะเกิดจากหลายๆสาเหตุลรวประทานอาหารไม่เป็นเวลา่รบประทานของแสลงใช่เครียดเครียดแล้วมีอะไรอีกไหมฮะอาจารย์ ก็ส่วนใหญ่โรคกระเพาะนี่จะมาจากความเครียดกับการที่รับประทานอาหารไม่ตรงเวลาซะเป็นส่วนใหญ่ครับแต sure like ่ว่าอาการจะกําเริบเมื่อไหร่ก uh, ็กําเริบเมื่อเรากินของแสลงกินของรสจัดอะไรพวกนี้นะคะครับแล้วกรดไหลย้อนล่ะครับอ่ากรดไหลย้อนนี่อาจจะมีสาเหตุมาจากการที่หูรูดที่อยู่ระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะอาหารเนี่ยมันอ่อนแอ หูรูดระหว่างกระเพาะอาหารกับหลอดอาหารคือปกติมันจะเป็นท่อลงมามันจะเป็นท่อลงไปแล้วก็มันก็จะเปิดให้อาหารลงไปในกระเพาะตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เราเรียกว่าหูรูดค่ะแล้วมันก็จะปิดใช่ไหมคะไม่ให้อาหารไหลย้อนกลับแต่ถ้าหลอดอาหารอ่อนแอหรือมีแรงอะไรที่กดทําให้หูรูดนั้นเปิดอาหารมันก็ย้อนขึ้นมาได้เหมือนท่อน้ํะที่มันไหลย้อนกลับไม่ได้ทีนี้สาเหตุที่หูรูดอ่อนแอ ก็มีหลายอย่างครับเช่นดื่มเหล้าสูบบุหรี่กินอาหารรสจัดกินอาหารของมันมันของทอดไขมันหรือทานเยอะเกินไปมันบีบไล่ไม่ลงมันก็ดันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครกาแฟก็มีผลกาแฟก็มีผลนะนั่นก็คือสาเหตุของการเป็นโรคกรดไหลย้อนซึ่งวิธีการรักษาคุณหมอจะเข้ารักษาทั่วไปยังไงครก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะต้อง เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนะฮะถ้าสมมติว่าปวดท้องอมีอาการคล้ายๆโรคกระเพาะคุณหมอก็จะให้ยาลดกรดนะฮะถ้าสมมุติว่าแต่ว่ายังไงก็ตามคนนั้นจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองก็คือคอาจจะต้องทานอาหารน้อยลงาทานมื้อเล็กๆแต่ทานหลายมื้อเคี่ยวให้ละเอียดค่ะเคียวให้ละเอียดแล้วก็อย่าทานของทอดของมันของรสจัดแล้วก็ ทานเสร็จแล้วก็อย่านอนทันทีอย่ารีบเองนตัวนอนค,ควรจะพักให้อาหารได้ย่อยสักเล็กน้อยก่อนเ uh huh. นี่ยก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วผมเห็นจะมียาให้รับประทานด้วยค่ะยาส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาที่รักษาอาการปวดท้องมากกว่านะ หรือบางทีเราอาจจะมีอาการขึ้นไส้อาเจียนหมอก็จะให้ยาแก้ขึ้นไส้อาเจียนอะไรพวกนี้ครัซึ่งในลักษณะของการรักษาโรคกระเพาะเนี่ยปัจจุบันนี้อาจจะไม่ยากละเพราะว่าเราเข้าใจว่าคุณหมอก็จะให้ยาตามปกติโรคกดไหลย้อนก็จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับควบคู่กับการรัประทานยาสักเล็กน้อยคราวนี้ผมเรียนถามใจว่าถ้าเอาในกรณีของโรคกระเพาะก่อนถ้าไม่รักษา ปล่อยให้มันเรื้อรังมันจะเกิดอะไรขึ้นแผลนั้นก็จะอักเสบเป็นแผลเรื้อรัง <c oughs> ถ้าเป็นแผลเรื้อรังนานเข้านานเข้ามัาน,าน,านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ครับฮะซึ่งอันนี้ถ้าปล่อยให้เรื้อรังไปนานๆเซลล์นั้นเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลเล์เนื้อร้ายก็ได้ก็คือมะเร็งใช่อ<ะ>แล้วส่วนกรดไหลย้อนล่ะครับกรดไหลย้อนก็เหมือนกันกรดไหลย้อนนี่เราจะสังเกตว่าทําไมที่กระเพาะเนี่ยหลังกรดได้ เพราะกระเพาะมีเมือกเคลือบอยู่แต่ว่าหลอดอาหารเนี่ยมันไม่มีเมือกเคลือบมันเป็นผนังที่ค่อนข้างอ่อนแอมันจะไม่ทนต่อกรดมันใช้แค่เป็นทางผ่าใช่เพราะฉะนั้นเมื่อกรดไหลขึ้นมาเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดแผลเกิดการอักเสบได้ซึ่งถ้าเกิดการอักเสบแบบเรื้อรังแล้วไม่รักษาเนี่ยนะคะก็โอกาสที่จะเซลล์เปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์เนื้อร้ายก็มีได้ซึ่งบางท่าน คุณหมอบางท่านเตือนเลยนะว่าถ้าเกิดกรดไหลย้อนเนี่ยรุนแรงเป็นแบบเลื้อรังอาจเสียชีวิตได้ใช่ไหมฮะใช่ฮะมันน่ากลัวอย่างง้นเหรอน่ากลัวถึงขนาดนั้เพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมเองนะครับจะต้องดูแลแล้วก็สังเกตพฤติกรรมของตัวเองนะครับคราวนี้เนี่ยการรักษาอย่างที่อาจารย์บอกก็คือเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ใช้ยารักษาควบคู่กันซึ่งมันเป็นปลายเหตุต้นเหตุสาเหตุจริงๆ ต้นเหตุสาเหตุก็มาจากพฤติกรรมของตนเองนี่แหละฮะไม่ว่าจะเป็นโรคกระเพาะหรือว่าเป็นกรดไหลย้อนนะฮะมันมาจากทั้งความเครียดการทานอาหารที่ไม่ถูกต้องการทำอะไรอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำเช่นสุบุรีดื่มเหล้าอะไรพวกนี้มันหลังมันเร่งการหลั่งกรดทั้งนั้นเลยนะครับก็ก็ถ้าปรับพฤติกรรมตัวเองได้อาการมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นแต่ถามว่าหายไหม บางทีอย่างในโรคกระเพาะที่เป็นโรคกระเพาะเรื้อรังเนี่ยนะฮะบางทีหมอจะให้ยาปฏิชีวนะด้วยเพื่อไปฆ่าเชื้อชนิดหนึ่งค,คือเฮลิโคแบคเตอร์ไพลรไลนบซึ่ง เชื้อตัวนี้มันจะหลั่งสารพิษออกมาแล้วสารพิษเนี่ยมันจะไปก่อให้เกิดการหลั่งของอินเตอร์ลิวคิน1ที่จะก่อให้เกิดการอักเสบต่อไปเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายถ้าเชื้อนี้ไม่หายไปมันก็เป็นเป็นหายหายหรือพฤติกรรมของคนคนนั้นไม่เปลี่ยนแปลงไปยังคงทานอะไรเหมือนเดิมที่เคยทานหรืออดอาหารเป็นบางมื้อหรือทานอาหารไม่ตรงเวลาหรือทานอาหารเยอะเกินไปอะไรอย่างนี้นะ อันนี้มันก็จะเป็นเหายหายไม่หายขาดเพราะฉะนั้นโรคกระเพาะกับโรคกรดไหลย้อนทั้งสองโรคเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็จะช่วยได้จะช่วยได้แต่สําหรับกรดไหลย้อนนี่บางครั้งอาจจะมาจากกรรมพันธุ์ก็ได้ที่หูรูดไม่แข็งแรงนะฮะหรือพฤติกรรมบางอย่างเช่น คนที่ทานอาหารเยอะๆทานอาหารมันทานของทอดทานรสจัดเนี่ยครัหมอเขาจะบอกเลยว่าไม่ควรนอนตะแคงขวาด้านขวาค่ะทำไมถึงไม่ให้นอนตะแคงขวาเพราะว่ากระเพาะเนี่ยมันอยู่ทางด้านซ้ายพอหลอดอาหารลงมาเนี่ยมันก็จะโค้งขึ้นอย่างนี้เป็นกระเพาะใช่ไหมฮะ uh huh. ถ้าเรานอน,อนตะแคงขวาเนี่ยกระเพาะมันจะทับหลอดอาหารอยู่นิดหน่อย uh huh. ตรงรูด uh huh. เขาบอกว่าการ การทับอย่างนั้นอ่ะมันทําให้แรงดันในกระเพาะเนี่ยแรงดันเพิ่มขึ้นแล้วก็หูรูดอ่อนแอมันจะเปิด่ายค่ะมันจะเปิดง่ายพอเปิดง่ายมันก็ไหลย้อนขึ้นกระเพาะทุกคนจะไปทางเดียวกันใช่ค่ะเอออันนี้เป็นความรู้ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีพฤติกรรมเหมือนคล้ายๆกับเป็นกรดไหลย้อนจําไว้อย่าเพิ่งนอนตะแคงขวานะครับเอาละนะครับในเรื่องของโรคกระเพาะในเรื่องของโรคกรดไหลย้อนเราเคยคุยกับ คนที่มีประสบก,การณ์เรื่องของบิมมาได้สัมผัสได้รู้จักกับบิมแล้วก็หายอันนั้นเป็นอาการที่จะช่วยให้หายขาดไหมมันก็ควบคู่ไปกับพฤติกรรมของตัวเองด้วยนะคะคือที่ส่วนใหญ่หายเนี่ยเนื่องจากว่าบิมเนี่ยมันมีฤทธิ์ที่ฆ่าเชื้อเฮลิโคแบคเตอร์ไพโรไลได้นะคะอันนี้เป็นอันหนึ่งที่มันไปขจัดเชื้อถ้าเชื้อไม่มี อาการอักเสบมันก็จะค่อยรักษาตัวเองแล้วก็หายได้แต่อันนี้ต้องควบคู่ไปกับพฤติกรรมด้วยว่าถ้ายังมีพฤติกรรมเหมือนเดิมยังกินอาหารรสจัดกินอาหารไม่เป็นเวลาโกรดนี่มันหลั่งตามปกติของมันอยู่แล้วมันก็มีโอกาสที่จะคืนไม่มีทางหายแน่นอนออย่างนั้นไม่มีทางหายแน่นอนแต่ถ้าอยากจะหายก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคร่ะ แล้วก็วกใช้ยาตามหมอสั่งแล้วก็บิมก็จะช่วยในการขจัดเชื้อได้ผมถามถ้าในกรณีอย่างนี้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วบิมเข้าไปช่วยค่ะยาไม่จําเป็นเลยหรือเปล่าขั้นต้นอาจจะจําเป็นเพราะว่าบางรครั้งเราจะมีอาการปวดท้องอท้องอืดท้องเฟอ้อจุกเสียดใช่ไหมฮะซึ่งอันนี้ยังจ้องอาศัยยาในการควบคุมอาการอยู่แต่ว่าถ้าบิมไปสักพักหนึ่งแล้วอาการพวกนี้หายไป หมอก็จะหยุดยาเองไม่จําเป็นต้องใช้ยาเพราะฉะนั้นใครที่เป็นอยู่แล้วก็ได้รู้จักกับบิมแล้วยังไงก็จะต้องรับประทานยาควบคู่ไปจนกว่าหมอจะสั่งให้หยุดนะครับพอหยุดแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมควบคู่กับการบิมให้เป็นประจํานั่นเองอย่างที่อาจารย์บอกว่าบิมเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติธรรมชาติมังคุดบัวบกกล้าดํา ตัวเหลืองซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไปทําปฏิกิริยาอะไรในเรื่องของโรคกระเพาะขับกรดไหย้อนครับเราพบว่าสารจากมังคุดคือ GM1 เนี่ยมันไปยับยั้งการหลัง่ง interleukin-1 ได้ครับฮะบแล้วก็ยังมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อ Helicobacter pylori ได้ด้วยซึ่งอันเนี้ยถ้าหยุดการหลั่งของ interleukin-1 1> การอักเสบก็จะลดลงแผลก็จะค่อยๆรักษาตัวเอง ขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วมันก็จะหายไปได้ในที่สุดอันนี้คือโรคกระเพาะค่ะนี่คือโรคกระเพาะแล้วในกรดไหลย้อนในกรดไหลย้อนก็จะคล้ายๆกันถ้าคุณมีแผลที่หลอดอาหารหรือที่กระเพาะมันก็จะใช้วิธีการรักษาเหมือนกันมีสิ่งหนึ่งที่จะทําให้หูรูดค่อยๆแข็งแรงขึ้นนะคะก็คือว่าเราต้องปรับพฤติกรรมในการกินอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็คนที่มีอาการกำเริบเนี่ยโดยปกติเขาจะให้นอนหัวสูงคแต่ไม่ใช่เอาหมอนหนุนให้หัวสูงนะคะฝืนธรรมชาติจนเกินไปคือต้องปรับตัวให้สูงตั้งแต่เอวขึ้นไปอะค่ะคือเอาพนักขึ้นอย่างน้อยแค่เอวใช่ค่ะเหมือนเอนนอนแต่ไม่ได้นอนลาาแล้วนอนชันหัวอย่างนี้ก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะครับซึ่งทั้งหมดนี้คือการปรับพฤติกรรม การรับประทานของมันจนเกินไปของแสลงหรือว<ช>่าของมันของทอดมันก็ไม่ได้ช่วยแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจะจะช่วยได้เร็วขึ้น,น,นแล้วก็ควบคู่กับบิมไปเพราะ,กกบบะสุดท้ายแล้วเนี่ยบิมก็จะไปทําให้ภูุ่มกุ้มกันทําให้ร่างกายองครวมเราแร<ช>งขึ้นด้วยใช่ค่ะ